รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือ episode ที่ เก้า ของรายการ Curve Battle Thailand อยู่กับดิฉันเบญญาพัฒน์เครือนาคพันธ์นะคะ และ episode ที่ เก้า นี้ รวบรวมทักษะของทุกๆ อี พี ที่น้องๆได้ใช้จริงใน อี พี นี้แน่นอนค่ะ ตื่นเต้นแล้วล่ะสิ เอ๊ะ แต่แต่ พานี้อะ พานี้ พานี้ พานี้หุ้ยพานี้อยู่นู่นพานี้อยู่นู่น ไปหาพานี้กัน
คุณผู้ชมคะ ในสัปดาห์นี้สาวๆ จะได้รับการทดสอบนั่นก็คือการนำทักษะทั้งหมดที่ผ่านมานำมาใช้ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง Mamacita ของ Big Calo featuring Day Titanium ซึ่งพวกเขาจะเป็นคนตัดสินใจว่าสาวคนไหนทำผลงานออกมาได้ดีที่สุดค่ะ
นี้ใช่ไหมคะ ก่อนมาก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เตรียมตัวอืมซ้อมค่ะ ก็แบบ move move นิดนึง ซ้อมมาบ้างค่ะ ชุดนี้ชอบค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่วันนี้จะได้มาถ่าย เอ็ม วี ไม่เคยถ่ายมาก่อนเลยค่ะก็มีการซ้อมในกระจกมาแล้วค่ะว่าเราจะหันมุมหน้ามุมไหนให้กล้องเพื่อที่เราจะได้ดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้ตื่นเต้นค่ะตั้งแต่เช้าเพราะว่าเนื่องจากตื่นเช้ามาก แล้วก็เมื่อวานก็เหนื่อยล้าจากการมาจากระยองแล้วก็มาพักที่กรุงเทพค่ะ ก็เหนื่อยแต่ว่าสู้สุดใจค่ะ เพื่อ อี พี นี้ ตอนแรกพี่เขาก็บอกมาเงื่อนๆว่าต้องใส่บิกินี่เอยใส่ชุดว่ายน้ำหนูก็เอ้ย จะได้ไหมเราจะเหมาะไหมอะไรเงี้ยแต่พอมาเห็นชุดปุ๊บใส่ใส่ใส่เกิดแล้วพอใส่ปุ๊บเกิดจริงค่ะหนูเชื่อค่ะหนูเชื่อรายการนี้แล้วและเชื่อพี่พานิว่าการแต่งตัวพี่พานิคือเลิศสำหรับหนูหนูหนูคือดีค่ะ
นี่เป็นชุดของพี่เอง แต่เพียงแค่ว่าเราเราส่งให้เขาดูว่าโอเคผ่านไหมนางบอกโอเคได้ค่ะ ก็เลยโอเค
วันนี้ก็ เตรียมตัว มาโดยที่ไม่ได้ expect อะไร อยากให้ทุกอย่างเป็นเซอร์ไพรส์เพราะนี่ก็ครั้งแรกที่อยู่ เอ็ม วี เหมือนกันค่ะ
วันนี้พี่พานิกับพี่วอเลือกลุคนี้ให้เราเป็นไงบ้างครับ
หนูก็ชอบนะคะ หนูคิดว่าสีมันสวยดี แล้วถ้าเป็นหนูหนูก็จะใส่ one piece แต่ว่า ใส่มันก็โอเคค่ะ ไม่รู้แต่ก็อยากลงน้ำเพราะหนูเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำมากๆ <laughs> ถ้าเขาให้ลงน้ำก็ว่ายเลยสบายเลย
ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ ดูชุดค่ะ ชุดจะแบบว่าปิดมิดชิดแบบไม่ได้แบบว่า คือหนูไปบิกินี่แว็กมาด้วยนะ <laughs> เอาจริงๆ หนูคิดว่าต้องใส่แบบบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้แต่พอได้อย่างงี้ก็รู้สึกโล่งใจค่ะ ก็เลยแบบไม่ตื่นเต้นอะไรเป็นตัวเองค่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนเป็นตัวเองนะ รู้สึกว่าแบบ คือ อี พี แรกอะเราก็แต่งออกประมาณนี้แหละ เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นลุคเรา มันเป็นอะไรที่แบบเราชอบ
หรือว่าอยากใส่ทูพีซไหม
ก็ได้หมดนะ จริงๆ ให้ใครใส่ก็ใส่ได้
อืม เออไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอานิดหน่อยโอเค เออเล่นผมหน่อยๆเงยขึ้น ยิ้มเบาๆยิ้มจากสายตา acting เออครูว่าไงครู acting บอกว่า
โอ้ยพี่อากาศเย็นหนาวลงไปน้ำเย็นเจี๊ยบเลย แอบปากสั่นนิดนึง เป็นคนแรกด้วยเจอทีมงานใหม่ๆ แล้วเราก็กดดันตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจับแว่นดีๆจับสวยๆอ่า โอเคเปิดหน้าเสร็จแล้วยิ้ม ใช่ใช่ ถ้าเราไม่รู้ตัวเราก็ยิ้มไว้ก่อนแต่ยิ้มในใจก็ได้แบบ นิดนึงอ่ะมุมมุมปากหน่อยๆ
เอาเลยหนังสือเลยครับเล่นกับเล่นกับแว่นหน่อย
เออ ทักอินนิดนึงอ่ะนิดนึงโอเค พันนี้อยากได้ซูมตรงนี้ด้วยนะแล้วก็แบบ also ลายแตกเพราะมันจะมีเนื้อเพลงที่ที่บอกว่าแบบ I like whatever แบบจะแตกจะลาย I ก็ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยนิดนึง
วันนี้ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างพร้อมที่จะแบบในการถ่าย เอ็ม วี รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่รอมานานพอสมควร รู้สึกลุควันนี้ก็เป็นตัวของตัวเอง <laughs> มากๆถูกใจมากเอาจริงๆก็ก็เล่นเป็นตัวเองเนาะ <laughs> ก็เลยแบบเออ นี่แหละฉันเองแก
อาจจะใช่อาจจะแบบหันไปทางอื่นก่อนหันมาบ้างมอง หลบ เออ เออยกขึ้นมาเออยกยกมาเอ้ยแซ่บมากอ้ายดีมาก เอ้ย
เดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งก่อนค่ะ เออ เออ รู้ไหมนี่ใคร เอ้ย แซ่บ เออ นั่งตาม เออ แอนตามทำไม
แซ่บสุดจากการแต่งตัวอะไรมาอย่างเงี้ยอาจจะมีเสืออยู่ตัวหนึ่งในนี้ค่ะ <laughs> ก็ถ้าเป็นเสือใจต้องนิ่งอะจ๊ะ
วันนี้กลัวใครมากที่สุดใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นพี่ศศิอยู่แล้วค่ะ ค่ะ พี่ศศิคะลดเลเวลความแซ่บลงหน่อยก็ได้นะคะ
หนูคิดว่าชุดพี่ศศิมันแซ่บดี มันฟิตกับ personality ของพี่เขามาก
เป็นวันนี้
คนพูดถึงเราเยอะมาก อยากจะบอกอะไรพวกเขาไหม
ขอบคุณค่ะที่เอ็นดูหนู
ใช่หรอ
คือความเกลียดป่ะ
ใช่ใช่ นี่ เออกำลังถ่ายเอง เออนอนลงมาสวยสวยสวยมากลูกไปเรื่อยๆเลยไม่ไม่ติดแม่ไม่ติด เออ หลุดมาจากไหนเนี่ย นิดนึงไม่เยอะเออ
And action.
That way you dripping, baby. It got me tripping, baby. You so delicious, one lick it, you shit my from your mama, mama. Cause everything she gave you proper, proper. Them curves you got, you got a lot of, lot of. You do your thing, you do you. You got that game official. I think you got that from your mama, mama. You run them tits, you a shotter, shotter. You doing you.
ค่ะก็ก็ยืนยืนอยู่ริมสระค่ะ แล้วก็เต้นนิดหน่อยจิกกล้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เทคเดียวผ่านอืมถ้ากล้องเป็นผู้ชายใช่ไหมคะได้ทุกคนเลย เออ
That way you dripping, baby. It got me tripping, baby. You so delicious, one lick it, you shit my from your mama, mama. Cause everything she gave you proper, proper. Them curves you got, you got a lot of, lot of. You do your thing, you do you. You got that game official. I think you got that from your mama, mama. You run them tits, you a shotter, shotter. You doing you, you don't need nada, nada. I see you, girl, you making moves up.
ก็สนุกดีค่ะ แต่ก็กลัวกลัวตกเหมือนกันนะ กลัวมันพลิกคว่ำแล้วหนูตกน้ำ <laughs> ก็สนุกไปกับมันค่ะ ก็บอกว่าเอ่อให้จิกกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย เป็นตัวเองสนุกเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ
แล้วค่ะน้องปุยฝ้าย นางรู้สึกว่าหนูรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของนางที่รู้สึกว่ามีความชัดขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนที่แบบเราค่อยๆไต่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขารู้สึกมีความพัฒนาการสูงมากสำหรับปุยฝ้ายนะคะ